นุ่มโด อ๋อ
สวัสดีครับผม บี จี เอฟ Society กับนรกโจกกระจายนะครับวิดีโอที่ให้ดูไปเนี่ยนะครับเป็นวิดีโอที่ พี่แก๊ปเนี่ยขี่รถไปนะครับตำรวจคิดว่าน่าจะรู้เบาะแสอยู่แล้วว่าจะมีการส่งของ นะครับถึงได้สุ่มตรวจแบบนี้ นะครับจากการที่ตรวจแล้วเนี่ยพบนะครับ วิธีการนะครับที่ถูกต้องคือที่ตำรวจบอกว่าไม่ต้องแจ้งนะครับก็คือไม่ต้องแจ้งคนรับและคนส่ง นะครับว่าโดนจับ นะครับตอนนี้พี่เขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะ เขาเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะครับ พอหลังจากนี้แล้วแต่คนที่จะต้องแจ้งนะครับก็คือบริษัทนะครับหลังจากถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้พี่ไรเดอร์เนี่ยนะครับแจ้งเข้าไปที่บริษัท นะครับว่าตอนนี้ รถของเราเนี่ยได้ถูกตรวจยาเสพติดนะครับแล้วบริษัทเนี่ยจะติดต่อประสานงานนะครับเพื่อ เอ่อให้ เอ่อถ้าเราเป็นคนส่งจริงๆเนี่ยเราวิ่งไปรับจริงๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะเป็นพยานให้ นะครับต้องติดต่อที่บริษัท แต่ไม่ต้องติดต่อลูกค้ากับคนรับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ย นะครับเขาจะ ให้พี่เนี่ยแหละ นะครับหรือว่าเขาอาจจะให้ตำรวจคนอื่น นะครับขี่รถไปเป็นแก๊ปแต่ส่วนใหญ่แล้วจะให้พี่เนี่ยแหละนะครับเป็นคนไปส่ง นะครับเพราะว่าในแอปเราเนี่ยมันมีหน้าเนาะ ถ้าการที่ให้ตำรวจไปส่งแทนเนี่ยนะครับอาจจะต้องใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาอาจจะไหวตัว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัวไรเดอร์ไปเองเนี่ยนะครับก็จะสามารถ จับได้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับและหลังจากที่จับคนรับแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องตำรวจเขาต้องสืบไปเพื่อไปจับ คนส่งด้วย นะครับถ้าพี่ไรเดอร์นะครับเป็นแค่คนส่งของจริงๆไม่ต้องกังวลครับบริษัทนะครับเขาเป็นพยานให้เราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ยังไงต้องแจ้งบริษัทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าชิงแจ้งบริษัทก่อนเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราแจ้งบริษัทไปก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวตำรวจเขาจะบอกเองว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับให้วางแผนจับกลุ่มกันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วสำคัญ คือจากที่ผมเคยฟังมานะ คนขับเนี่ยต้องได้รางวัลนำจับด้วยนะครับ อ่าเพราะว่าถือว่าเป็นคน ร่วมมือที่ไปจับด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็วันนี้คลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปทำงานแล้ว